หลายคนเนี่ยอาจจะเห็นกันไปแล้วนะครับสำหรับตัว buddy ที่ Riot เขาแจกนะครับนั่นก็คือ Riot Fist Bump Gun Buddy นะครับมันอาจจะเหมือน buddy ธรรมดาง่ายๆสำหรับใครบางคนนะครับแต่ทุกคนเนี่ยรู้กันไหมครับว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะมีมันได้โดยวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการคร่าวๆนะครับผมในการรับ buddy ตัวนี้กันนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปรับชมกันเลยครับคลิปนี้สนับสนุนโดยเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนไปกับ Mello Topup นะครับผมร้านบริการเติมเกมที่โคตรจะดีที่สุดในตอนนี้มีเกมมากมายมากกว่า10เกมนะครับให้เติมรวมถึง Valorant ด้วยนะครับ โดยจะมีอยู่ 2 ระบบนะครับให้เลือกเติมไม่ว่าจะเป็นระบบเติมเข้าทันทีนะครับ โดยแจ้งกับแอดมินทางร้านนะครับผม หรือว่าจะเป็นระบบซื้อโค้ดจากทางร้านเนี่ยมาเติมเองนะครับ หากใครสนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์ไปได้ที่ @mellotopup หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คลิปก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะครับผมเติมเงินครั้งถัดไปเนี่ยเติมกับ Mello Topup นะครับก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปนะครับ หากใครมีรายละเอียดหรือว่าข้อมูลที่มากกว่านี้นะครับก็สามารถแนะนำเพื่อนๆได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ และถ้าข้อมูลในคลิปนี้นะครับมีส่วนไหนผิดพลาดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับ ทุกคนอาจจะเห็นตัว buddy นี้จากทางโพสต์ของ Valorant หรือไม่ก็ในเกมนะครับ หรือแม้กระทั่งตัวสตรีมเมอร์หลายๆคนนะครับที่เขาได้ลงไปแล้วเนาะหลายคนอาจจะไม่อยากได้นะครับแต่ในอีกแง่หนึ่งผมคิดว่าน่าจะมีสายสะสมหลายๆท่านนะครับที่อยากจะได้อย่างแน่นอนนะสำหรับ buddy ตัวของเกม Valorant นะครับแล้วก็ buddy ของเกม Valorant เนี่ยจะมีความ rare เป็นอย่างมากเลยนะครับบางอันเนี่ยก็มาจาก Battle Pass เนาะบางอันก็มาจากการแจกฟรี หรือแม้แต่บางอันเนี่ยก็มาจากเซตปืนที่มันนำมาวางขายนั่นเองนะครับแต่ที่มันหายากเนี่ยก็เพราะว่ามันจะไม่กลับมาอีกแล้วนะครับไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะเช่นถ้าใครที่อยากได้ buddy ตัวของ Haven นะครับผมที่มันเป็นเมืองนะแบบนี้นะครับที่ผมกำลังขึ้น footage อยู่นะครับก็ต้องเล่นตั้งแต่ซีซั่นแรกๆเลยนะครับหากพลาดแล้วเนี่ยก็พลาดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสซื้อ buddy ต่างๆก็ซื้อไว้ก่อน skin ปืนก็จะดีนะครับเพราะว่า skin ปืนเนี่ยมันกลับมาขายอีกเรื่อยๆนะครับอีกอันที่ rare นั่นก็คือตัวของการ์ดนะครับแล้วก็ตัวของสเปรย์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีเซตปืนใหญ่ๆเข้ามานะครับผมจะเลือกซื้อการ์ดกับ buddy ไว้ก่อนนะครับเป็นอันแรกๆเลยเนาะส่วนสเปรย์เนี่ยก็แล้วแต่ความถูกใจนะครับแล้วก็แล้วแต่ความสวยอีกทีหนึ่งนะครับโอเคเราหลุดประเด็นไปไกลแล้วนะครับผมตัว buddy Fist Bump คนที่จะได้รับเนี่ยนั่นก็คือคนที่ทำดีเวลาที่เล่น Valorant นะทำตัวดีในที่นี้นั่นก็คือไม่ toxic ไม่โยนเกมไม่ AFK รวมไปถึงตัวของไม่ปา skill ใส่เพื่อนด้วยนะครับเป็นต้นนะอะไรพวกนี้คร่าวๆนะครับผมถึงคุณจะทำดีมาตลอดนะครับแต่ใช่ว่าคุณจะได้รับมันเลยนะครับวิธีที่คุณจะได้รับนั่นก็คือพนักงานของ Riot เนี่ยเขาจะต้องมาเช็คด้วยตาของตนเองนะครับคุณถึงจะได้รับตัวของ buddy นะในที่นี้จะมีวิธีเช็คยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับยังไงก็เล่นให้สนุกนะอย่าทำอะไรที่ไม่ควรทำนั่นก็พอนะครับผมแล้วก็ตามข้อมูลที่ Riot เขาได้บอกนะครับคือมันมีจำนวนจำกัดเนาะนั่นแหละครับมันยิ่งเพิ่มความ rare เข้าไปอีกมันหมายความว่า buddy ตัวนี้ไม่ใช่ว่าใครจะมีก็ได้นะครับคล้ายๆกับตัวของแชมเปี้ยนในปีที่แล้วเนาะที่แบบว่าต้องไปแข่งถึงจะได้นะครับอะไรพวกนั้นนะหรือ buddy ที่ได้ยากๆเช่นพวก rank สูงๆนะครับผมซึ่งน้อยคนจะขึ้นไปถึงนั่นเองนะครับแล้วใครบ้างที่จะไม่ได้รับ buddy ตัวนี้นะครับ Riot เขาได้บอกว่าคนที่ไม่ทำตามกฎของเกมนอกจากที่จะไม่ได้ buddy ตัวนี้แล้วอาจจะยังถูกลงโทษถึงขั้นโดนแบนถาวรเลยก็เป็นไปได้นะครับเช่นการดูหมิ่นข่มขู่คุกคามหรือใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสมนะครับใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสมต่อผู้เล่นอาจจะเป็นการบูลลี่การเล่นหรือว่าอย่างอื่นนะครับการเลือกปฏิบัติหรือคำพูดแสดงความเกลียดชังนะครับซึ่งแน่นอนรวมไปถึงเชื้อชาติชาติพันธุ์ศาสนาความสามารถแล้วก็รสนิยมทางเพศนะครับอันนี้ก็ไม่ควรเป็นอย่างยิ่งเนาะหรืออัตลักษณ์ทางเพศของผู้เล่นก็จะโดนหนักเลยแหละครับทำลายเกมสำหรับผู้เล่นคนอื่นด้วยการกระทำในเกมเช่นกดออกหรือว่าโยนเกมนะครับกระตุ้นความขัดแย้งหรือว่าเป็นแบบว่าเชื้อไฟให้เขาเลยเขากำลังทะเลาะกันก็เข้าไปเป็นเชื้อไฟอะไรเงี้ยความเกลียดชังหรือว่าการโต้เถียงหรือพยายามทำให้เพื่อนเนี่ยเสียสมาธิหรือเบี่ยงเบนความสนใจจากการเล่นเกมชื่อในเกมไม่เหมาะสมซึ่งรวมไปถึงเนื้อหาที่ลามกดูหมิ่นดูถูกเป็นต้นนะครับอันนี้ก็จะโดนแบนแล้วแต่กรณีไปนะยิ่งทำบ่อยๆก็โดนแบนถาวรแน่นอนนะครับแต่มันจะมีประเด็นอื่นอีกด้วยนะครับที่อาจจะโดนแบนหนักถึงขั้นโดนแบนถาวรนั่นก็คือการใช้โปรแกรมช่วยเล่นนะครับหรือแม้กระทั่งจ้างคนอื่น boost rank ก็ตามนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นการโกงชนิดหนึ่งเลยนะตามที่ Riot เขาบอกนะครับการที่เราเนี่ยไม่ได้เล่นด้วยฝีมือของตนเองนะครับมันก็ได้เปรียบเสียเปรียบกับผู้เล่นคนอื่นๆนะครับที่เขาทำตามกฎเกมมาตลอดเนาะถึงคุณจะขึ้นไปถึง rank สูงๆได้ก็จริงจากการ boost นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยคุณก็จะไม่สามารถเล่น rank สูงๆได้นะถึงคุณอาจจะได้ buddy นะครับแต่เมื่อคุณมาใส่กับปืนนะครับแล้วก็คุณเล่นไม่ได้เนี่ยคุณก็จะโดน toxic นะครับก็ฝากไปคิดกันนะครับอย่างน้อยเนี่ยเราลองพัฒนาฝีมือตนเองนะครับเล่นให้สนุกๆเนาะแล้วก็ลองไต่ rank ดูนะครับลองไต่ให้สุดความสามารถเท่าที่เราเนี่ยจะทำได้นะครับแล้วก็ไม่ไป boost rank หรือว่าใช้โปรแกรมช่วยเล่นอันนี้ก็จะดีมากที่สุดนะครับและ buddy ตัวนี้จะมีขายไหมตอบได้เลยว่าไม่มีการนำมาขายแน่นอนนะครับถ้ามีคนแอบอ้างเป็นพนักงาน Riot แล้วก็ไปขาย buddy ตัวนี้ให้คุณเนี่ยคิดไว้เลยนะครับว่าปลอม 100% แล้วก็มาโกงอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ยอย่าพยายามติดต่อทาง Riot เพื่อไปขอ buddy ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางอีเมลทางเว็บไซต์ทาง Twitter ก็ตามนะครับเพราะว่ามันจะทำให้โอกาสที่คุณจะได้รับเนี่ยมันลดลงไปอีกนะครับสุดท้ายนี้คนที่จะได้ก็คือคนที่ Riot นั้นมาส่องเองนะครับอาจจะด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งนะแล้วถ้าใครได้รับ buddy ตัวนี้แล้วนะครับผมก็อย่าลืมมาอวดเพื่อนๆใต้คอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าผมเนี่ยได้รับแล้วนะครับพี่แต่ผมเนี่ยยังไม่ได้รับเลยครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะช่วงนี้ <laughs> เศร้าถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปนั่นเองนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าช่วงประมาณ2ทุ่มของวันนี้เนี่ยแหละครับก็จะเป็นตัวของเจสกิน Vandal ที่ยิงดีที่สุดนะครับอันนี้ spoil ไว้ก่อนเลยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตรีบไปตัดก่อนนะครับคลิปนี้สนับสนุนโดย Mello Topup นะครับผมอยากเติมเกมราคาถูกนะครับทั้งเกมมือถือแล้วก็เกมในคอมรวมถึง Valorant ด้วยนะครับอยากซื้อ skin ที่มันราคาถูกกว่าในเกมก็เชิญไปที่ Mello Topup เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง LINE หรือว่าทางแฟนเพจก็สามารถทักได้เลยครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ